สวัสดีค่ะ แอดมินห้องหวยยี่กีนะคะ วันนี้เหมือนเดิมเลย มาเปิดสถิติให้ดูนะคะ เป็นสถิติในห้อง ก็ปักหลักนะคะ ถอนกันไป4รอบนะคะ วันนี้ทำเลขเป็น4ชุดนะคะ เข้า5รอบก็ แบ่งเป็น1ชุดนะคะ ก็มาดูเลยตั้งแต่รอบที่22นะคะ22เข้า23หลุด24เข้าทบผ่าน25เข้า26เข้า27เข้าทบผ่านนะคะ แล้วก็สั่งถอนนะคะ1รอบ28หลุด29เข้า30หลุด31เข้าทบผ่านนะคะ32เข้า33เข้า34หลุด อันนี้ก็จะครบ5รอบแล้วนะคะ ที่เลขเข้า35เข้าทบผ่านนะคะ แล้วก็ช่วงชุดที่3นี้มันจะหลุดนะคะ ก็จะสั่งให้รอตั้งแต่รอบที่ น่าจะประมาณ30 37ก็รอบ36หลุดนะคะ แล้วก็ รอบ37นะคะ ก็สั่งให้รอเลย ให้รอดูนะคะ แล้วก็รอบ38ก็หลุดอีกนะคะ แต่ว่าสั่งให้รอนะคะ ไม่ให้แทงนะ แล้วก็จับเป็นชุดใหม่มานะคะ ก็อันนี้เลยเป็นรอบที่สั่งให้รอก็38กับ39นี่ อันนี้ก็สั่งให้รอเลย40ก็สั่งให้รอนะคะ แล้วก็พอมาเริ่มชุดใหม่นะคะ พอเจอแล้วก็สั่งให้ทบเลย เป็นรอบที่41นะคะ รอบที่42รอบที่42นะคะ ที่หลุดมาก่อนหน้านั้น1รอบก็สั่งให้ทบก็ทบผ่านหมดเลยนะคะ แล้วก็ รอบ42นะคะ ทบผ่านหมดเลย แล้วก็รอบ43หลุด44เข้าทบผ่าน45เข้า46หลุด47เข้าทบผ่านนะคะ อันนี้ก็ครบ5รอบแล้วก็ให้ถอนอีกรอบหนึ่งก็เป็นถอนครั้งที่3นะคะ แล้วก็รอบ48เข้า49หลุด50หลุด51เข้า52เข้า53หลุด แล้วก็มันเริ่มหลุดแล้วก็เลย ทำเป็นรอบสุดท้ายนะคะ เป็นรอบวัดใจรอบที่55นะคะ ก็เข้านะคะ ก็ทบผ่านหมดเลยนะคะ แล้วก็ปิดจ็อบเลย ก็เท่ากับว่าวันนี้ถอน4รอบนะคะ ใครสนใจเข้ากลุ่มนะคะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์แอดไลน์เอาไว้ให้ล่างคลิปนะคะ อันนี้ก็วางรอบต่อรอบนะคะ วางก่อนเวลา ก็ใครเล่นไม่เป็นอะไรยังไงเดี๋ยวจะมีแนวทางสอนให้นะคะ วันนี้ก็คลิปยาวนิดนึงนะคะ ใครสนใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ